แถวสังกะสีไอแถวโรงงานแดง ขึ้นมาแล้วขึ้นแถวสังกะสีแล้วสิบแถวสิบล้อหลังสิบล้อนะ สองตัวสองตัวตรงแถวสามสิบไอสังกะสีอ่ะหาดิ แล้วแล้วอยู่แถวอยู่แถวท้ายๆสังกะสีเห็นแล้วเห็นแล้วไอไอตัวหัวโผล่มาอยู่แถวสังกะสี รถผมรถผมรถผม เลยเลยเลยออก้าไปอีกเลยเลยออก้าไปอีกขึ้นไปขึ้นไปป่าขึ้นไปป่า <coughs> เลยไปอีกบอกว่าเลยไปอีกขึ้นไปแถวนู่นแหละเกือบเกือบสุดสังกะสีอ่ะเกือบเกือบจะสุดอ่ะ แต่ก็ไม่สุดอ่ะอยู่ตรงทางลงอีกที่เป็นรถแทรกเตอร์อ่ะ ใช่ผม ผมวิ่งขึ้นไปชาร์จมันนะ ฟังเสียงด้วย ไอ้ละไอ้ละไอ้ละอยู่อยู่ตรงทางลงเลยทางลงเลย ไอ้ละ อยู่แถวเสียง โอ้โดนโดนที่สองทิศสองทิศสองทิศ ตรงแถวตรงแถวไอ้นี่แถวแถวหลังโรงงานแดงอีกทางฝั่งซ้าย ฝั่งเนี่ยฝั่งไปทางโรงงานคู่อ่ะแล้วก็ตรงถนนอีก โดนโดน เจ็บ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  เอ้ยมันมันลงมามันลงมามันลงมา มันลงมามันลงมา เออยิง มันมาแล้วเฮ้ย มันมาแล้ว ผมผม โอ้ โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยช่วยด้วยดิ ล่วงล่วงล่วงตายตัวนึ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 ง เฮ้ยใครใครใส่เป๋าก็สิบอะอยู่อยู่ตรงข้างเหมืองอะ สองตัวนั่นน่ะผมเห็นแล้วเห็นแล้วสองตัวเห็นแล้ว
ไม่มีไม่มี
อยู่ตรงตรงตรงใต้ลงนาคู่ตรงแถวลงนาคู่ลงนาคู่อุ้ยผมตายใครยิงวะ
อยู่หน้าสิบล้อพี่อยู่หน้าสิบล้อ
สิบร้อย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนอยู่หน้าสิบล้อสองคนเห็นแล้ว
อุ้ยเยอะเยอะเยอะมันอยู่หน้าสิบล้อเลยอยู่หน้าสิบล้อ
เฮ้ยสามคนสามคนไอ้เหี้ยเต็มเลยสามตัวเต็มเลย
งานแดง ตัว
ผมอยู่กองฟางตรงที่โล่งทางไปลงนาคู่
มันอยู่หลังกับ
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งยิงไกลมากไอ้เหี้ย
ผมยิงผมยิง
ผมว่าหลังมัน มีความสูงใจไหมเนี่ย
เอ้ยมันมันมันวิ่งชาร์จบ้านแล้วมันวิ่งชาร์จบ้านแล้วเฮ้ยมันวิ่งชาร์จบ้านแล้วเฮ้ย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  มันยิงผมมันยิงผมมันยิงผมสองคนสองคน ยิงสู้อยู่สองคน มาช่วยดิมาช่วยดิเฮ้ยยิงยิงมันวิ่งไปบ้านแล้ว
เดี๋ยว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 
มันจะไประเบิดบ้าน แต่บ้านมีอะไรช่างหัวไหมบ้านตึกเอ้ยมันวิ่งอ้อมผมโอ้โหสัตว์มันแผงทิศด้วยวิ่งไปโรงงานแดงตัวนึงลง
เทเซอร์เทเซอร์
โอ้ย
หน้าไอ้มันมีสไนคุมตัวนึง
นั่นใครอะหลังโรงงานใคร
มันมันมันยิงเลยยิงเลยมันมันยิงเลยยิงยิงผมนอนอยู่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 ตรงกองฟางตรงที่แถวรถไถอะ
ปืนเปล่า
มันตายยัง
วิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านไหน
หลังหลังโรงงานแดงหลังโรงงานแดง
วิ่งไปไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวดูให้
วิ่งไปลงนาคู่หรือวิ่งมานะ
วิ่งเนินวิ่งเนินขึ้นเนินไปลงนา
อ้อมกูเหรอ ผมนอนหมอบอยู่ครับมึง เมื่อกี้มีตัวตรงบ้านเราตัวนึงไปไหนวะแถวโรงเรียนอะมันวิ่งไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งมาชาร์จผมแน่
ผมสอยมันนะพี่ไม่รู้ตายเปล่ายุบ
อะไรนะ
ผมสอยมันไม่รู้ตายเปล่า
ยิงซ้ำหัวไป
ไม่เห็นตัวดิกลัวมันจะหมอบอยู่อะ ผมอยู่หลังกองฟางเลย
ผมหมอบอยู่เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงหลังโรงงานแดงแถวต้นไม้ โดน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 แผลหนึ่ง
เออมันยังไม่ตายพี่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อน
อะไรละแล้วอยู่บนเนินอ่ะ
ผม
วิ่งอยู่บนเนิน
มันมันมัน ล่วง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 
นั่นแหละฝั่งนี้เลย
ล่วงล่วงล่วง
มันล่วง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 
ปั๊มยังวิ่งปั๊มยัง
ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่ง
โซน